นี่ครับ สามใบเถากะเพราแซ่บ ประจำอยู่ที่ร้านพี่ญาทุกวันนะครับสองกระทะเลยวันนี้ อันนี้คือผัดวุ้นเส้น จะ กระทะเบลเลอร์เลยนะครับ อันนู้นคืออะไรครับ
อันนั้นหมูหวานฮะ
อ๋อกำลังทำหมูหวาน
ยังรอบวกไม่ไหวเลย
อืม
ของลุงเทได้เลยไหม ฮะ
เอาเลยเอาเลยใส่ถ้วยใส่กล่อง
วันนี้ก็ประมาณเก้าเมนูสิบเมนูเหมือนเดิม
ฮะ
ครับ
เทครึ่งเดียวพอ
พี่พี เอฟ ซี ลูกค้าท่านใดถ้ามาเอ่อร้านพี่ญาคนรุมนะครับช่วงเช้าๆเราจะมีข้าวกินกันเลยเพราะว่าเอ่อร้านสามใบเถาเนี่ย มาตั้งแต่เช้า มีกับข้าวให้กินเอ่อรอ ที่จะเข้าร้านพี่ญาคนรุมได้เลยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยวันนี้วันเสาร์ กับข้าวก็ประมาณเก้าอย่างสิบอย่างนะครับ อันนี้เป็นผัดวุ้นเส้นอันนู้นทำเป็นหมูหวานนะครับสองกระทะ นี่ครับ ลูกค้ากินได้แต่เช้าเลยนะครับ
นี่อะไรคะ
ข้าวราด แล้วก็ไข่พะโล้
มีแกงมีพะโล้ มีกะเพราผัดหน่อไม้ นะครับ กะเพราไก่เครื่องใน
ก็เครื่องในไข่พะโล้
เอ่อแล้วก็อะไรนะปลากาย ดูครับ ให้เยอะมาก ตักแบบไม่ห่วงกับข้าวนะครับ
ไข่พะโล้นี่ เอาเป็น ราดข้าวเลย
นี่แหละราด ราด อย่าง ต่าง
เอาน้ำไหม
อันนี้กับข้าวยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งจะได้ห้าหกอย่าง กำลังทำอยู่
ผสมนะคะ
อันนี้จะเป็นหมูหวาน ลูกค้าก็มาร้านพี่ญาคนรุมแต่เช้าเลยนะครับมากันแต่เช้าก็จะหิว เราก็จะมีเอ่อ ร้านสามใบเถากะเพราแซ่บนะครับ ไว้รองรับลูกค้าทุกท่าน
เอาอะไรดีคะ
ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงนะครับ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมากันแล้ววันนี้วันเสาร์นะครับ ร้านค้าก็ยังตั้งไม่ครบก็เยอะอยู่
แถวนี้เขามีที่ให้นั่งไหมไม่มีเข้าไปได้ใช่ไหม
ได้ค่ะช่องนี้เข้าได้
อ๋อช่องนี้เนี่ย
นี่ค่ะทอนสิบบาท
ไข่ดาวถ้าเพิ่มไข่ดาวก็สิบบาทนะครับ
เติมน้ำปลา
ถ้าเอ่อเป็นไข่ต้ม ก็ห้าบาท วันนี้มีพะโล้ นี่
แล้วเดี๋ยวเอาน้ำปลา
ไข่ต้มไข่ดาว
ไม่ใส่เหรอไข่ดาวมันจืดอ่ะ
พะโล้ ครับ ผัดฉ่าปลากาย เครื่องในไก่ กะเพราไก่ ผัดหน่อไม้ กะเพรานะครับแล้วก็เป็น หมูหวานนะครับ
น้ำไม่อาบด้วยพี่
นี่ เอ่อฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ลูกค้าทุกท่าน เอ่อท่านใด ที่มาพี่ร้านพี่ญาคนรุมช่วงเช้าๆนะครับ ก็ร้าน เอ่อสามใบเถากระเพราแซ่บเนี่ย ขายทั้งวันครับ มายังไงก็ได้กินครับ หมดก็ทำเติมหมดก็ทำเติมนะครับ นี่ในน้ำพริก น้ำปลาพริก โอ้ ใครชอบกินเผ็ดก็
บ้านไกลไหมคะห่างจากนี่
อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ
ไม่ไกลเนาะทางนี้มันคลองสาม
ใส่ไปเลยถ้วยหนึ่ง
เลาะไปหน่อย ลงวันเกียร์กับรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์
จะใส่ถุงกลับบ้านก็ไปกินได้ยี่สิบบาท ประหยัด กับข้าวก็น่ากินมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเอ่อ ใครที่มาก็ต้อง มาแวะลองชิมดูนะครับ สามใบเถากระเพราแซ่บนะครับร้านนี้นะครับ มาทุกวันตั้งแต่วันอังคารยันวันอาทิตย์ ก็คือจะหยุดวันจันทร์ ตามร้านพี่ญาคนรุมเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน
เก้าอี้แบบรถไฟ สามบอร์ดแล้ว